วิธีการล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ปั๊มนมแบบ HANDS FREE รุ่น Easy Day ทุกครั้งหลังการปั๊มนม แนะนำให้คุณแม่ล้างทำความสะอาดทุกครั้ง เพื่อสุขอนามัยที่ดีของลูกน้อย ในส่วนตัวเครื่องและสายปั๊มนม ห้ามโดนน้ำและของเหลวทุกชนิดค่ะ หากคุณแม่จะทำความสะอาดตัวสายปั๊มนม แนะนำให้คุณแม่ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์หรือน้ำเกลือเช็ดบริเวณภายนอกสายเท่านั้นค่ะ ต่อมาในส่วนของวิธีการทำความสะอาดอุปกรณ์ ขั้นตอนแรกให้คุณแม่นำวาล์วซิลิโคน ใช้แปรงขนนุ่มที่มีขนาดเล็ก โดยบริเวณด้านปลายของแปรงจะไม่มีความแหลมคมนะคะ ทำความสะอาดตัวด้านในวาล์ว แนะนำไม่ควรแทงทะลุปากวาล์วนะคะ จากนั้นให้นำตัวซิลิโคนกันย้อน ใช้ฟองน้ำทำความสะอาดเพื่อขจัดคราบความมันของน้ำนมได้เลยค่ะ และต่อมาในส่วนของฝาปิดกันย้อน ใช้ฟองน้ำทำความสะอาดเช่นกันค่ะ ต่อมาในส่วนของข้อต่ออุปกรณ์ แนะนำให้คุณแม่ใช้แปรงล้างขวดนมที่มีขนาดเล็ก ทำความสะอาดด้านในบริเวณข้อต่อ เพื่อขจัดคราบความมันของน้ำนมค่ะ ส่วนบริเวณที่แคบคุณแม่สามารถใช้แปรงขนนุ่มที่มีขนาดเล็ก ทำความสะอาดด้านในได้เช่นกันค่ะ และในส่วนของกรวยซิลิโคน คุณแม่สามารถใช้ฟองน้ำทำความสะอาด เพื่อขจัดคราบความมันได้เลยค่ะ และในส่วนของกรวยสอดเช่นกันค่ะ และส่วนสุดท้ายถ้วยเก็บน้ำนม คุณแม่สามารถใช้แปรงล้างขวดนม หรือตัวฟองน้ำทำความสะอาดเพื่อขจัดคราบความมันของน้ำนมได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของการเข้าเครื่องนึ่งอบ แนะนำอุณหภูมิไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ